บ้านท่านางงาม ตำบลท่านางงาม อำเภอวรกรรม จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ช่องนาคบัวจะพาท่าน ไปเที่ยวชมวิว บริเวณ บ้านท่านางงามครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรา ไปชมกันเลยครับ ชาวบ้านแถบนี้ก็ส่วนใหญ่อาชีพทำนาข้าวหาปลา แต่แต่ที่เห็นเขียวๆอยู่ด้านหน้านู้น ก็จะมีนาอ้อยนะครับมีมีมีการทำอ้อย เป็นบางเจ้านะครับที่เห็นอยู่เขียวๆริมป่าเข้านะริมนาเข้า นี่ก็ถึงบ้าน เสียหนุ่ม เสียหนุ่มเมทันชิตนะครับ เสียหนุ่มก็ได้ซื้อฮอ ลำหนึ่ง จอดอยู่ สูงสง่าหน้าบ้านเลยฮะ นี่ครับ มาแวะเที่ยวแวะชมกันได้ บ้านท่านางงามครับ เดี๋ยวพอ เลยโค้งตรงหน้านี่ก็จะเป็นโรงเรียนอยู่ซ้ายมือ โรงเรียน บ้านท่านางงาม นี่ครับ ทางเข้าโรงเรียน บ้านท่านางงาม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นี่ชาวบ้านที่อยู่หน้าโรงเรียนครับ ที่เห็นอยู่หน้าเนี่ย บ้านมีสะพานข้ามแม่น้ำยมแห่งที่สองด้วยนะครับ เดี๋ยวช่องนาบัวจะพาท่าน ไปดูบนสะพานข้ามแม่น้ำยม จะเห็นประปาหมู่บ้านนะ ประปาหมู่บ้าน ก็อยู่ติดกับทางแยก ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำยม เดี๋ยวเรา จะเลี้ยวข้างหน้าเนี่ยนะ ตอนนี้เราเลี้ยว พาท่านไป เที่ยวบนสะพาน ข้ามแม่น้ำยมของแห่งที่สอง อยู่ที่บ้านท่านางงาม ก็มีแท่งประปา ก็จะถึงสะพานอยู่หน้า ข้ามไปฝั่งนี้ก็บ้านบ้านข้างหน้าฝั่งโน้นตีนสะพานฝั่งโน้นนะครับ ก็คือบ้านแท่นนางงาม อันนี้ท่านางงาม ตีนสะพานฝั่งข้ามแม่น้ำยมไปโน่น เขาเรียกบ้านแท่นนางงามนะครับท่านผู้ชมสะพานนางงาม ที่บ้านท่านางงามสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสี่สิบสี่ น้ำไหลแรง นะครับแสดงว่า ฝนตกทางเหนือเยอะ ครับไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมาเที่ยวบ้านท่านางงามแล้วก็ มา เดิน เที่ยวบนสะพานแห่งที่สองของอำเภอวรกรรมสะพานข้ามแม่น้ำยมแห่งที่สอง ในเขตอำเภอวรกรรมนะครับ ก็จะมีผู้คน มีไรเดอร์มาส่งของพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อันแล้วมื้อนี้ก็ลงเด้อ เอาจักสามนาที สี่นาที